เออพี่น้องครับฟังนี่ เอ้ย เป็นแถวเลยครับ โอ้ย โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ โอ้ยพี่น้องขาดอกนี่แบบอ้วนเลย บอกเลยพี่น้องเป็นจุ่มเลย
เรียงแถวเลยเนาะ
เรียงแถวครับเอ้อๆ อืม ขาสั่นคือเก่าเพิ่นล่ะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเขาป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับบ่าวทิวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับวันนี้ ครับวันนี้บ่าวทิวก็สิพาไปหาเบิ่งเฮ็ดผึ้งข้าวดงครับผมเมื่อวานเห็นดอกน้อยๆหลายขนาดครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็สิพาไปเลาะเบิ่งครับพิกัดกับพิกัดป่าบันบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับว่าสิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ไปกันเลยครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ใหญ่แล้วครับนี่โอ้ ดอกแรกครับ อืม นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวดงครับนี่ ออกแล้วครับมื้อนี้
ดอกน้อยปกไว้แน่นี่
อืม นี่กรอบครับผมดอกเห็ดนี่
อุ้ยหุ่นดอกใหญ่แฮะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ่งลักษณะเห็ดแล้วนี่ สีออกหลายแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ครับผม ประมาณว่าเห็ดแคะเนาะถ้ามันออกหลายสิเป็นแนวนี้ พี่พี่ โอ้เห็ดทางเพิ่นก็มี พี่พี่ นี่ บ่าวทิวก็ฮอดแต่เคย มาไต่เบิ่งนี่ล่ะครับ เขาหากว่ามันแนมง่ายครับผมมาไต่กลางคืนเห็ดอันนี้ เห็นขามันครับ เห็นอีหลีครับพี่น้อง โอ้ จำบอก
นี่ อืม
โอ้ยใบตองบัง อืม อ่อๆครับพี่น้อง อืม เก็บรัวๆเลยครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับผมบ่าวทิวมักขนาดเดิน บ่าวทิวจอบพอแต่ว่านมึงครับ อุบอิบเสียงสนไว้ สองหมองครับผม หมองแรกปรากฏว่า ยังอยู่บ่ทันมีไผมาเคลียร์
อืมยังน้อยๆอยู่เนาะ
แม่นใหญ่บ่ทันเบิดดอก
โอ้
ยังอีกประมาณสองสามมื้อพุ่นละครับนี่
เจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าอยู่พุ่น
โอ้ยกินอิ่มแล้ว
แบ่งกันกินเนาะ
โอ้ยพี่น้องขาดอกนี่แบบอ้วนเลย เพิ่งเขากำครับ โอ้แล้วพี่น้องเป็นจุ่มเลย
เรียงแถวเลยเนาะ
เรียงแถวครับอ้อๆ อืม ได้สนใจทักเข้ามาด้วยพี่น้อง
อุ้ย มึงสิให้มึงดอกนี่ นี่
โอ้ยเกือบเหยียบ
สั่งก่อนได้ก่อนเนาะ ดอกงามๆ
บ่าวทิวล้างเองกับมือครับ
อืม
ล้างเองทุกดอกครับพี่น้อง ผู้ใดแง่ก็มาโทษบ่าวทิวพี่ละ
นี่ดอกนึง
คุณนี้ดอกใหญ่
นี่ โอ
ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่
้ยคันซ้ำนี่เบิดคือสิคักเนาะ
โอ้ ย อืม อ่อๆครับพี่น้อง
นี่นี่นี่
บ่าวทิวแนมเห็นนะ เคยหาแต่ตอนแจ้งๆเนาะ อันนี้มาหาตอนค่ำครับ เห็นดอกเดียวครับพี่น้องตอนเก็บเก็บสอง โอ้ย อืม โอ้ยพี่น้องครับขาเงาครับ จุ่มนี่ โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว โอ้ย พี่ครับพี่น้อง เด็กๆเด็กๆฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว โอ้
พูด
เฮ้ย
อืม
ครับพี่น้องเห็ดผึ่งแดงข้ามก็ยังออกคือเก่าครับผม ข้าวอ้วนๆเลย หลังจากที่เมื่อวานปลาแตกก็ได้กันหลายคนอยู่ครับ ได้กันแทบที่ทุกคน ฝนเหลือมมาแหละเห็ดกำลังได้ซ้ำนี้เนาะ อ้วนเลยครับผม พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ยังน้อยๆอยู่เลย วันนี้เริ่มเป็นดอกเป็นยังขึ้นนะครับ โอ้ยงามเนาะ
เมื่อวานดอกน้อยๆนึงเนาะ
แม่น น้อยแห้งครับเมื่อวานมีแต่หัว ก็เลยจงไว้ พี่น้องครับมองเก่ามองเดิมครับผม ออกคือเก่าครับนี่เป็นจุ่มคือเก่าเลยครับดอกกำลังงามขนาดครับผมนี่ มาครับมาเก็บกันเลยครับ ขาอ้วนๆครับ ตัวใดเอาได้ก็เอาเลยครับตัวใดเอาบ่ได้ก็จงไว้ ถ้าเก็บหมูไหม โอ้ยขากรอบ เบิ่งทีละ สองดอกนี่ ขาอ้วนๆเลย งาม ขาสั่นคือเก่าเพิ่นล่ะครับผม เพราะว่ามันอยู่ในหกหกเนาะ ดอกหน่อยอีกก็หลาย ปลูกไว้ครับ พี่ทางพี่โอ้ยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่โอ้ย สากหลากเลยครับผม มาครับมาเก็บ อ่อนซ้อนแห้ง โอ้ย ขากรอบครับพี่น้อง โอ้ยอ่อนสอนครับ กำลังพอดีเลย เฮ็ดหุ่มนี่รอบก้อนๆเพิ่นก็ขาเหียนอยู่แล้วครับผม ตอนนี้ก็มาพอตอนนุ่มๆ แง่งไปแง่งมาพอเฮ็ดละโงกขาวครับ อืม สวยๆเลยครับ ที่มีดอกดอกหนึ่ง โอ้ย สวยๆเลยครับ ดอกน้อยๆอีกเพียบดู พี่น้องเข้ามา
อืม
หมุนปลาหกเตเลิกเลย ดอกยังหน่อยๆอยู่
พี่ทางพี่แม่
ขยับค่อยๆขยับเหยียบเพชรหน่อยครับผม ส่งคือเห็ดแขะนี่ครับพี่น้อง บ่หวานบ่ใหญ่เลยนี่ ดอกน้อยๆจ่อยๆโอ้ย ใหม่ ทับขี้แตกแล้ว ลักษณะแนวนี้สิเป็นเห็ดที่ออกลายครับผม มันสิเป็นเห็ดแขะบัดนี้ถ้ามันออกลายครับพี่น้อง ปกติคันเฮ็ดดอกใหญ่โคนขาเพิ่นสิอ้วนกว่านี้เนาะ ดอกกำครับขาอ้วนๆกรอบๆงานฝนตกห่ำคอละบาด อุ้ยเหยียบพี่น้องครับเบิ่ง ไข่อยู่บ่เต็ม โอ้ ดอกงามอยู่ครับ แต่หัวครับพี่น้องอุ้ยขาบักง่ายเลย มองได้ดอกสมบูรณ์ก็สิประมาณนี้ครับ โคนขามันก็สิอ้วนตึ๊บแนวนี้เนาะ นี่ก็คือดอกหน่อยครับโอ้หักเลย นี่ขนาดดอกหน่อยดอกยังบ่ทันดำอยู่เบิ่งโคนขาปุด อืม ฝนตกห่ำหัวเลยพี่น้อง โอ้สองดอกครับผม สามสี่ว้ายไข่ตัวบเหยียบครับพี่น้อง ดอกสวยอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องครับจุ่มนี่ เรียงแถวยายขึ้นมาพี่ครับสวยงามขนาดเลย มาครับมาเก็บเก็บ โอ้ ดอกงามขนาดเลย แมนบ่นี่ นะแมนเสย น้ำเตย เออพี่น้องครับฟังนี่ เออ เป็นแถวเลยครับ มาครับพี่น้องมาเก็บครับแบบนี้ ครับเบิ่งเด้อครับพี่น้องจักดอกครับจุ่มนี่ แต่ว่าออกงามแห้ง เลี้ยงแถวว่ามันจับวางไว้เนาะ ดอกกำลังอ่อๆเลยครับ มา อืม พอได้เก็บอยู่ครับนี่ ดอกสวยๆครับพี่น้อง อืม ยังอ่อๆอยู่ครับ เป็นที่ละพี่น้อง อ่อๆเลยครับ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่มือตะกล้อง ปุ่นโอ้ย โอ้ย มันนี่บ่าวทิวสิเล่มครับผม เล่มซุ่มมันโผล่ออกครับ พี่น้องครับ จังจัง เล่มออกเลยรุ่นนี้ เอาไว้บ่ได้ครับผม โอ้ย
อุ้ย ตั้งโจโฮทีเคอยู่
ปากแห้งเด้อ
รอบนี้ออกคักแห้งเนาะ
เสียงสนพี่น้องเสียงสนอุบอิบ อุบอิบซอยกันครับ อุ้ย
อุ้ย ดอกนี่ ออกได้ไปเลยเนาะ
ใหญ่กว่าหมูครับผม เบิ่งหน่อยๆแน่ๆนะมีเบิด
นี่ดิ
นี่
ปลุกไว้อยู่
แม่นได้นี่
อ้าวสองดอกนี่
โอ้ดอกครับ
นี่ดอก
อืม
แหนมง่ายเนาะฝนตกใส่
ขนาดเล่มเลยนี่พี่น้อง เบาที่เล่มเอาแต่ตัวมันใหญ่แน่เลยครับ
ใช่ล่ะ
ได้ละ เห็นแล้วก็ลงครับพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ดอกหัก อืม ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ งามขนาดครับพี่น้อง อืม ปื๊ดสามดอกนี่ครับพี่น้อง อืม โอ้ขอหักเลยพี่น้อง เป็นข้าวกำกรอบๆครับผม แดงขาลายครับผม โอ้ ดอกสวยๆครับพี่น้อง
ทำหน้าที่รับแต่ไว้ ได้แหลมเด็ดกูแหลม
อือหือ อ้วนๆครับผม พี่ โอ้ยขาแน่นๆครับ ผุนดอกหนึ่ง กำลังจุ่มๆ สองดอกครับผม ผงแดงข้ามครับ เริ่มใหญ่แล้วเริ่มดอกงามแล้ว นี่ ดอกสวยๆครับพี่น้อง ผลดอกหนึ่ง เห็ดลังเหลืองครับผม เห็ดผึ่งน้ำอ้อย ขาใหญ่ๆครับ กำลังออกใหม่คือกันครับผมนี่ อืมสองดอกครับ อุ้ยขาตันเลย โมมีโกนเลยครับสวย แล้วครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมื้อนี้มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ยหมานคักขนาดครับผมได้สองตาครับมื้อนี้ ตาหน่อยกับกระตาใหญ่ครับ หาได้ลักๆก็เป็นเห็ดผึ่งเขาดงแล้วครับผม ก็มีเห็ดผึ่งเขากำเห็ดผึ่งแดงข้ามน้ำเนาะ ถือว่าหมานสุดยอดแล้วครับพี่น้องเห็ดกำลังออกใหม่ๆเลยครับดอกจุ่มๆเลยบ่ทันบานพ่อดอกมื้อนี้หมานคักขนาดเลย ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านนะครับสวัสดีครับ